ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผานำโชคนะคะเมื่อนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่38นะคะ ซึ่งพาพี่น้องแฟนคลับทางช่อง เดินทางมาหาปู่นะคะเนาะเพราะว่าเรียกร้องกันเขามาหลายนะคะให้มาติดตามแนวทางตัวเลขน้ำปูกันนะคะ ว่าปู่สิได้เป็นตัวใดฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะก็เข้าไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้ำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กรารนมัสการค่ะ
จะเล่นจะเล่นพอ
ค่ะว่าจังไดก็ครับปู่
ใส่ตัวนี้เลยนี่ นี่ห้าหกเจ็ดนี่มาตัวหนึ่งบน นี่เอาหนึ่งกับสองนี่ไปใส่คันบ่มาหนึ่งสองนี่คือที่สองนี่หนึ่งสองนี่ก็ได้ชื่อไว้นี่ตัวมาดูลักหน่วยเห็นบ่ใครผิดจะเขียนลักหน่วยบนนี่นี่เอาชุ่มนี่ใส่ห้าหกเจ็ดนี่มาใส่สองสองลักหน่วยนี่
ครับ
อันนี้เป็นลักยังก็ค่ะนี่ปู
อันนี้ลักลักหน่วยบนนี่นี่
หลักหน่วยบน
เออนี่แถวนี่นี่เห็นบ่
ค่ะแถวหนาเด้อปู
นี่เด้ แถวนี่ก็ลักทิพย์มัน
อ๋อ
นี่แหละก็
อืม
ว่าหันเด่นสี่สองนี่
อ๋อ
คนวานสี่บ่มา <laughs> ผู้บ่เอา
อืม
ผู้เอาสองอยู่ท้ายเบิดบางหัน
อืม
บ่เอาแต่ที่สอง
เป็นมันก็มาเป็นหกสี่สอง
นั่นแหละนั่นนี่เด้นี่งวดนี้นี่นี่ตัวติดมันนี่เด้ผู้ว่าเอาสองตัวนี้ห้าก้อนนี่เนี่ย
นั่น นั่น ครับครับ
นี่สอง
เอออันศูนย์หนึ่งสองปูบ่หันนะอันศูนย์หนึ่งสอง
เอออันนี้เนี่ยศูนย์หนึ่งสองหันนี่เนี่ยปูว่าเอาสอง <laughs> ก้อนนี่
โอ
นี่นี่มันติดสองลักหน่วยพอดีนี่
้
ค่ะ
แดงนะอันนี้สองลักหน่วยพอดีนะ
ครับ ครับ
บ้านนี้ก็นี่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 อยู่นี่มันมันสองได้สองลักหน่วยอยู่เลยเอาห้าหกเจ็ดนี่มาใส่นี่
อืม โอ
ค่ะปู
นี่
้
นี่เท่านี้แหละมันก็ถืออีกอะ
ครับนี่แหละครับเป็นแนวทางของปูเฮา
เออนี่ก็ถืออีกคือเก่าเนี่ย
อ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องเฮา
นี่นี่
งวดนี้งวด
แล้วแล้วบานนี้ปูงวดนี้นี่ ปูปูท่านได้เน้นได้ไป
นี่นี่แหละนี่ใช่นี่แหละเจ็ดสองนี่แหละเอาเบิดเลยว่าขึ้นห้าตัวมาใช่นี่สองตัวนี่
โอ้ ครับครับ
อืมใช่สองตัว
คือห้าหกเจ็ดนี่ เอาสองไปใส่
เออ นี่นี่สองไปใส่
เอาสองจับ เอาสองจับใส่
เออ นี่นี่
โอ้สิเป็นสองห้าห้าสองสองหกสองเจ็ดก็ได้
คือคือตัวนี้มันเป็นละ นั่นแล้วนี่แหละเนี่ยเอา
โอ้
ห้าสองหกสองเจ็ดสอง
ครับ ครับครับนี่ครับ มันเป็นง่ายๆครับ แนวทางของปูให้ง่ายๆ
นี่แหละมันก็นี่แหละบน
คือปูนี่กากาสรุปแล้วก็ว่า คือปูหนักสอง
นี่แหละมักสองเด่นเออนี่แค่สองนี่
แม่นบ่ปูเป็นเป็นวิ่ง ครับ
มันมันถือดีเด่นรักมวยเด่น
อืม
นี่เด้เห็นบ่มันรักมวยห้าก้อนกับเก้าเดี๋ยวนี้หนึ่งเก้าหนึ่งแปดพูดก็ถึงหนึ่งแปด
ครับ
หนึ่งเก้าวางใกล้กันปูนเบา
ครับให้ว่าปู
โอ้ยเสียดายแฮะ
ปูเน้นที่ที่สอง
เออสองนี่มันใส่ชุดห้า
แล้วตัวนี้มาห้าหกเจ็ด
เออนี่เราเอามาใส่สอง
ครับจับมาใส่สองครับ ระวังหาหกเจ็ดจับสองมาใส่
นี่เท่านั้น อันไฟมักหนึ่งกับมีตัวนี้
อ๋อ
เอา สามตัวนี้มาใส่หนึ่งก็
ครับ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 
อืม
นี่มีคือเก่าแล้วบ่ได้ง่ายไปใส่ดอกเลข
ครับ
เลขล่างจะค่อยเจ็ดกับแปด
ล่างนี่วิ่งหยังกับปู่
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
เออคันบ่มีเจ็ดกับแปดนี่ก็บ่ถือ
เอารอบนี้คือวิ่งเจ็ดแปดเลย
เห็นบ่หันศูนย์กับหนึ่งปูเอาศูนย์บ่เอาแต่ศูนย์เก่า
ครับ อืม
อื ม
เห็นบ่หัน
รอบรอบนี้ล่างเจ็ดเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
บ่มีสองตัวนี้บ่ถือก
คันบ่ติดสองตัวนี้ก็บ่ถืออีกล่างเจ็ดกับแปด
ค่ะ ค่ะ
คือคือวิ่งเจ็ดกับแปดแม่นบ่ปู่บ่แม่นว่าวิ่งวิ่งครับครับ
นั่นแหละ หลัก
เลขติดเพิ่น
ครับ โอ
เลขมาประกบ้
เลขประกบ
ปูแต่ว่าปู
เจ็ดแปด
นี่แหละ
บัดนี้ปูเสียวมาใส่หยังเหมือนปูล่างเจ็ดกับแปดนี่
เอาไปใส่มักหนึ่งคือเก่าแหละหนึ่งเออ
มักหนึ่ง ก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดทั้งตัว
นั่นแล้วนั่น แปดหนึ่งไปสั่นแล้วล่ะนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าปูให้ตองวดหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวเด้
มาใส่หนึ่ง นั่นแหละมาใส่หนึ่งคือเก่าแหละ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดกับแปดนี่แหละเอามาใส่กับหนึ่ง
ค่ะ
แปดหนึ่งก็ได้
บน บนนี้เป็นหยังกับปูหาสอง
เออห้าหกเจ็ดนี่เอาสองมา
เอาสองใส่
สองใส่ตัวเดียวเลย
เป็นสองห้าสองหกสองเจ็ดห้า
บ่
ให้อยากกลับก็กลับ
สอง
แม่นเจ็ด
หก
บ่บ่ผู้
เจ็ดอันนั้นมันเป็นหลัก
สอง
ผู้มันใจเอาสองลักหน่วยเด่น
หลักหน่วย
ครับครับครับ
สองหลักหน่วยก็
เออ
อืมสองหลักหน่วย
สิเป็นหาสอง
ห้าสองหกสองเจ็ดสอง
สองหลักหน่วย อืม
เน้นคือ
ห้าสองหกสองเจ็ดสอง
เจ็ดสอง เออ เน้นคือเจ็ดสอง
ค่ะค่ะปู
อืม
ขันมันใส่หนึ่งทีกะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่นี่ลักทิพย์มันแล้วนี่ตัวเนี้ย
หลักสิบไปแล้ว
เออตัวนี้
โอ
จังสัน
โอ้
้
นะ
เอาเดี๋ยวหนูสิประกบ
นี่ตัวนี้ลักทิพย์เด้อนี่เดี๋ยวนี่
ครับครับหลักสิบ
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตัวนี้นี่
หนึ่ง
ครับ
หลักสิบ
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดขันสองลักหน่วยตัวนี้เป็นห้าสองหกสองเจ็ด
สอง
อืมหลัก
สองไม่เท่านี้แหละ
โอ
หลัก้สิบบน
ก็ ก็บ่หลายตัว
บ่เดี๋ยวบ่หลายตัวที่ปู
เนาะปู่เนาะ
ก็สิเป็นหนึ่งห้า
เอา <coughs> FC เฮาก็เบิ่งพิจารณาเพื่อเป็นแนวทาง
หนึ่งหก
นะครับ
หนึ่งเจ็ด
อ่า ปู่ก็คือว่า
อันอันนี้หลักหน่วย
เออรักหน่วยอยู่แล้วตัวนี้ตัวนี้มันเป็นหลักสิบหนึ่งนี่
เอ่อหลักหน่วยสองเป็นหลักหน่วย
หนึ่งนี่หลักสิบตัวนี้
หนึ่งเป็นหลักสิบ
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตัวนี้หนึ่งนี่
ครับ
หนึ่งสองนี่นี่เอาใช้กันคือที่สองนี่นี่
อ๋อคืองวดที่แล้วคือสี่สอง
นี่ที่สองคนว่าบ่ทีบ่มา
อืม
หนึ่งสองนี่ออกเสียกันอยู่
ครับ
ออกหนึ่งสองคนที่ถือบ่ล่ะ
อืม มันเป็นมันก็เป็นไปได้ล่ะปู่
ไปสัตว์นี่นี่คือเก่า นั่นแหล้วหนึ่งสองบนนี่สามตัวนี่บ่ผิดจะเสียหรอกสามตัว
ครับมันก็เป็นไปได้ ครับ
แต่ปีกายมันบ่ปีเลย
อื
นี่สามตัวสามตัวนี่ก็บ่มีสามตัวนี่ก็บ่ถืออีกนี่
ม ครับครับครับ
บนบน้
โอ
เลขล่างคันบ่มีเจ็ดกับแปดก็บ่ถืออีก
รอบนี้
<laughs> รอบนี้
รอบงวดวันที่
ว่างกับศูนย์กับหนึ่ง
16 พฤษภาคม 65ที่จะถึงนี่นะครับปู่ว่า
นั่นแหละ
เดี๋ยวสิเขียนให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะรายละเอียดรอสักครู่นะคะเนาะ
อ่า
เออเขียนเออเขียนเลขติดไว้ให้เขาเจ้าเบิ่งหล่นนี่
ค่ะปู
คู่งวดละนี่นี่ห้าหกเจ็ด
เลขติดคือห้าหกเจ็ด
ว่าศูนย์หนึ่งสองเห็นบอก
ครับ อืม
ห้าก้อนกับศูนย์หนึ่งสองออกหนึ่งเนี่ย
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองออกหนึ่งแปดผู้ถึงหนึ่งแปด
ครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็นี่แหละติดนี่ผู้มักตัวนี้แหล้วเจ็ดเจ็ดสองนักกว่าหมู่
อืมโอ
อันนี้เป็นเลข้ติดบนเนาะปูเนาะ
แม่นนั่น
สรุปแล้วก็คือมักเจ็ดสองแห้งแม่นบ่ปู่
เออมักเจ็ดสองฮะ
อ่าคือบ่วงกลมรถปู่หรือบ่วงกลมบ่ทันได้บ่เอารอบไปมีโค้งมีโค้งสุดท้ายอยู่บ่
ได้คือเก่านะ ได้คือเก่าเนาะ
บงเลยคือเขา
ได้คือเก่าอ๋อ
นี่นี่นี่
ครับครับครับ
หลักร้อย แปดกับเก้าห้ากับหก
อืม
นี่แหละเห็นบ่
ครับครับ
เก้าหนึ่งเก้าหกเห็นบ่หนึ่งแปดนะ
ครับ
นี่หลักร้อยนี่แปดกับเก้าผู้มาเก้าเลย
อืม
คือบางหันนี่หกเก้าเจ็ดสอง
ครับ
<laughs> ผู้มักว่าเก้าเจ็ดสอง
อื ม ครับครับเอา
มีส่วนนี่หลักร้อยเด่น
ครับเอาลองประกบคู่ลองเบิ่งให้
หลักร้อยนี่คือ แปดกับเก้า
ให้ FC เบิ่งลองประกบคู่
ใช่ให้บทชื่อติดห้าหกเจ็ดบ่ถือกับบน
บ่ติดบ่ถึงเนาะปู
บ่
ล่าง
ล่างนี่เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
ล่างติดเจ็ดติดแปด
เออคันบ่ติดสองตัวนี่ก็บ่ถืออีก
ครับ
ค่ะ ตัวมาประกบคือหนึ่งกับสองบ่ปู
เจ็ดนี่มาทั้งบนทั้งล่างปูว่าหมด
อืม
เจ็ดนี่ทั้งบนทั้งล่างเลยหมด
อืม
ปูเลขมาใส่ประกบก็คือหนึ่งบ่ปูหลักสิบบ่
เออ นี่เด็ตัวนี้มันเป็นลักทิพย์แล้วนี่
หลักสิบล่างไหมคะ
เออเออบ่ลักทิพย์ล่างก็มันมันก็มาอันเขาเจ็ดคือกันนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งคือเขาแปดหนึ่ง
อ๋อ โอ้คือว่ามีสองคู่เลยคือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เออ กับแปดหนึ่งนี่
กับ
แปดหนึ่งแปดสอง
ค่ะ อ๋อ
นี่เราใช้ขึ้นนี่แหละ
สามตัวให้ตัวใดนี่ปู
เก้ามาเก้าวะแปดกับเก้า
หลักร้อยแปดกับเก้าบันบ่ปูประกบให้สามตัวนี่เป็นตัวใด
เออ เก้าเจ็ดสอง
หลักร้อย
เก้าหนึ่งสองไปสิ
แปด
เดี๋ยวอย่ามาออกนำกันเก้าหนึ่งสองตัวหนึ่ง
เก้า
อืม
เก้าหนึ่งสองแล้วก็เอียงก็ปูอีกตัวหนึ่งเก้าเจ็ดสอง
เออ มีเท่านั้นแหละผมมา
ครับเอา
เก้าเจ็ดสอง
ครับ
อ๋อเดี๋ยวพี่น้อง เขียนแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
เขียนเลขล่างไว้ให้อีกเนี่ยอันตัวหนึ่งแปดแปดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
อ๋อ
ผู้เดียวให้เบิ่งหรอก
เป็นตัวร่องบ่ปู
เออ ตัวร่องมันแปดเก้าแปดหนึ่งแปดเก้าไม่ใช่นะ
แปดเก้า
เออผู้เดียวให้เบิ่งเออเลขล่าง
ตัวเน้นคือหนึ่งเจ็ดบ่ปู
เออเออมักหนึ่งเจ็ด
ล่างน่ะ สามตัวมักเก้าเจ็ดสองแม่นบ่ค่ะ
แม่นเก้าเจ็ดสอง
เอาพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอนะคะเนาะ
นี่เลยนี่เลยนี่นี่ให้ออกตัวนี้เลยนี่นี่นี่เลยแปดเก้านี่เห็นบ่นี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 ่มา
อันนี้คือคือเลขหยังนี่ปู
นี่ลัง
เลขติดล่างบ่ค่ะ
เออเออนี่สูตรหนึ่งอืม
อ่ะ
เห็นบ่คนอย่างนั้นนี่ศูนย์เก้า
ค่ะ
นี่ที่ตัวนี่แปดเก้านี่นะ
อืม
แปดหนึ่งนี่นะ
อ๋อ อันคือว่าในซีตัวนี้
ครับครับ
เออ
สีมาอยู่คู่หนึ่ง
เออนั่นแหละนี่นี่
อ
อืม
เห็นบ่นี่
ืม
ครับครับ
มันนี่ละศูนย์เก้าปูปูบ่เอาวันตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์เก้าวันมาดูเก่า
อืม
โอ้ยสิ้นสิ้นวาสนาเด้อนี่นี่มันขันมางวดนี้เหลือเนี่ยแปดเก้านี่นะ
ครับ
แปดหนึ่งนี่นะ
ครับ
อืม
คือมันติดเจ็ดกับแปดมีตัวนี้ตัวนี้มันบ่มีเจ็ดเด้
ครับ
นี่นี่
อืม
แปดหนึ่งแปดเก้า
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านะไปเสียนะ
อืม
อืม
มักว่าอ้วนมักเจ็ดหนึ่งเด้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
โอ้ คือว่างวดนี้ปูได้แปดได้ศูนย์ได้เก้าได้หนึ่ง
นี่นั่นล่ะนี่นี่นี่ว่าหัน
อันนี้ซี่ตัวนี้สามารถเอาไปประกบกันเป็นเลขล่างได้
เออเออนี่เด้ว่าหันมาตัว
อ
อ๋อ
เดียวกัน
ืม
เห็นบ่นี่แล้วนี่นี่เห็นบ่
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ไอโอนี้ในงวดที่ผ่านมากับเขาหาแปด
นั่นแหละนี่แหละนี่นี่นี่ที่ตัวนี่นี่
อ๋อ ค่ะ
นี่เด้อนี่เด้อนี่หนึ่งหนึ่งโอเก้าหนึ่งศูนย์สองโอเก้าสอง
ค่ะ
อืม
นี่มันมาติดแปดตัวเดียวเนี่ย คือ
อืม
ธรรมดามันเจ็ดกับแปดอยู่นี่มีแปดตัวเดียว
ค่ะปู
นั่นแหละ
ครับครับครับ
เอาพี่น้องอันนี้
นี่เด้อคือ
ซี่ตัวนี้พี่น้องเอาไปประกบคู่กันเล่นเป็นเลขล่างได้นะคะเนาะ
เออนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อแปดเก้าสี่แปดหนึ่ง
มีแปด ค่ะ
มีแปด
แปดเก้าแปดหนึ่งขัน
แปด
มีแปด
ศูนย์เก้ามันออกแล้ว
เนาะค่ะปู
นี่มันมากันเด่นๆนี่มาตัวเก่า
ค่ะ
ศูนย์เก้ามันออกแล้วมัน
ค่ะ
บ้านนี้ก็เอาแปดหนึ่งแปดเก้านี่
อืม ค่ะ
ตัวหนึ่งมันมีเจ็ดบ้านนี้ตัวสูตรหนึ่งมาเจ็ดตัวนี้บ่มีเจ็ดหนึ่งนี่เอาไปเลยเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่
อืม ค่ะ ค่ะปู
นี่แหละคันมาเจ็ดกับเจ็ดเก้ามาใส่ตัวนี้ก็ได้
ค่ะ ก็คือนี่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่เท่านั้นละเลข
แปดศูนย์เก้าหนึ่งนะคะสามารถเอาไปประกบคู่นะคะเป็นเลขล่างเด้อค่ะ
นี่ นี่เห็นไหม
พี่น้องคะเอาพี่น้องเตรียมแคปหน้าจอนะคะ เนาะอันนี้
เออนั่นแหละเบิด
อันนี้ออกมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะ เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ
เออ ที่เจ็ดกับแปดนี่เออเจ็ดกับแปดไอ้
ค่ะ
ครับครับ
เจ็ดกับแปดนี่คันบ่มีสองตัวนี่ก็บ่ถือเรียกเลขล่าง
เอ่อเลขล่าง
อ๋อเหล็กติดรางเกตกับแปด
เออ
เจ็ดกับแปด
เลขบนก็ ห้าหกเจ็ดใช่ละเขียนไว้ใช่ละ
ค่ะ นี่ปู
ครับครับ
นี่ค่ะหาหกเกต
เออ นี่คันบ่ติดสามตัวนี่บนก็บ่ถืออีก
ค่ะ
เห็นบ่หันศูนย์หนึ่งสองมาสอง
อืม ครับ
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดหวด
อันนี้เนาะพี่น้องเสียอธิบายให้พี่น้องฟังนะคะก็คือปูไหเหล็กติดบนมานะคะ เป็นห้าหกเจ็ดนะคะหลักสิบบนเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ปูเอาหนึ่งนี่ประกบใส่เลขติดก็คือออกมาเป็นได้หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะเนาะแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ ก็คือได้สองนะคะก็เอามาประกบกันกับเลขติดบนของปูก็เลยมาเป็นห้าสองหกสองเจ็ดสองนะคะ
นี่แหละมีเท่านี้เขาแจนะ
แล้วก็ ปูปูว่องเน้นให้นะคะ คือเจ็ดสองนะคะ เนาะหลักการลักลอยของปูนะคะ มีแปดและเก้านะคะ แต่ปูปูมักเก่านะคะ พี่น้อง
มาเก่า
ปูมักเก่านะคะลักลอย ปูมักเก่าปูประกบคู่ให้เก่าหนึ่งสองเก่าเจ็ดสองนะคะ ตัวเด่นคือเก่าเจ็ดสองเด้อค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ เนาะหลักการเลขล่างนะคะ ล่างนะคะ ปูปูติดล่างคือเจ็ดกับแปดนะคะบอมีเจ็ดบอมีแปดบอได้เงินนะคะ เนาะแต่หนึ่งปูมักนะคะ ปูว่าเลขมีติดหนึ่งปูแล้วเอาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะแล้วก็ตัวร่องนะคะ คือแปดเก่านะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC เฮาเพื่อเป็นแนวทาง
อ่ะตัวนี้ก็กลับไว้แน่นไฟมักก็ได้แปดหนึ่งอยู่หันตัวนี้มันแปดหนึ่ง
ไปจับ หยิบสลาก กินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ งวดวันที่
ค่ะ กลับไปน้ำเด้อค่ะ พี่น้องคะกลับไปน้ำนะคะเนาะ
นี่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  นี่ตัวนี้มันเป็นแปดหนึ่ง
ค่ะ
หลักทิพย์อยู่ทึ่ง
งวดวันที่สิบหกเด้อค่ะ พี่น้องคะ
ตัวนี้มันเป็นแปดหนึ่งเด้อ
งวดวันที่สิบหก
แอดมินเขียนเขียนบ่ถูกนะคะ พี่น้อง
มันก็ถือลืมลงเลขหก
นี่นี่
ลืมลงเลขหก
ครับ
นี่
เอาค่ะ
งวดวันที่สิบหกพฤษภาหกห้านะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ FC เฮานะครับ
ปูปูสี่ตัวนี้ว่าเศร้าเนาะพี่น้องปูว่าอย่าลืมเด้อว่าสั่นแปดหนึ่งนะคะซื้อกลับน้ำนะคะเนาะ
นะ นี่มันสูตรนี้มันมาแปดหนึ่งนะ
สูตรสูตรนี้นะคะแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแปดเก้า
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
ปูว่า ค่ะพี่น้องก็ซื้อกลับไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนั้นมันหนึ่งแปด กลับไปตัวนี้บ่
ค่ะ กลับกลับแปดหนึ่งหนึ่งแปดบ่ปู
เออเออกลับไปน้ำตัวนี้
เอาค่ะ
เออนี่แหละ
นี่เนาะพี่น้องเนาะกลับน้ำนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดปูวานะคะแคปหน้าจอนะคะเนาะ
เออนี่มันตัวนี้มาแปดหนึ่งแปดเก้าเลยตัว
ชัดเจนบ่เนาะค่ะ พี่น้องคะตัวหนังสือชัดเจนบ่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ตั้งใจฟังดีๆเด้อค่ะ พี่น้องคะปูเว้าจังไดนะคะเนาะฟังให้จบนะคะเนาะเบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะ พี่น้องสิได้เข้าใจนะคะ ว่าเลขไปมาจังไดนะคะเนาะแนวทางตัวเลขของปู38เฮานะคะถ้ามากกะแคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางไว้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ พี่น้องคะเอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะกับปูมาเป็นทีเรียบร้อยนะคะถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะ พี่น้องคะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดนะคะ ถ้ามักถ้าชอบจังตามนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ให้พี่น้องสุขหมานร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ